อยากไปที่ไหนก็บอกมา เดี๋ยวป๋าพาไป
สวัสดีครับ เดี๋ยวป๋าพาไป วันนี้ขออนุญาตออกตัวก่อนนะครับ พอดีไมค์อยู่ในรถอีกคันนึง ไม่ได้เสียบไมค์ เสียงอาจจะก้องๆสักนิดหนึ่งนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาชวนคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของแพงไปไหม เวลาเราสั่งของ สั่งข้าว สั่งอาหาร ผ่าน app Delivery ไม่ว่าจะเป็นแอปสีเขียว สีฟ้า สีส้ม สีอะไรก็ช่าง แพงไปไหม ส่วนตัวผมนะ ผมยินดีสั่งนะ ผมก็ใช้บริการบ่อยนะครับที่บ้าน ก็เชื่อว่าหลายๆท่านก็ใช้บริการบ่อยเหมือนกันแหละ เพราะว่าดึกๆดื่นๆขี้เกียจออก ก็แจ้งพวกพี่ๆน้องๆไรเดอร์ให้ไปรับออเดอร์สั่งของตามร้านนะ ประเด็นเป็นอย่างนี้ครับ ไอ้เราก็อาชีพขับรถนั่นแหละ แต่ประเด็นเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ ผมเชื่อว่าอาจจะมีบางท่านคิดคล้ายๆผมหรือเปล่า คือความคิดเห็นผมเป็นอย่างนี้ เวลาเราสั่งของ สั่งอาหารนะ มันแพงไป แพงแล้วร้านได้ยินดีก็ยินดี ก็กระจายรายได้ แต่ที่มันแพง มันแพงเกินไปเพราะอะไร หนึ่ง เราสั่งอาหาร ร้านค้าขายของได้ถูกไหม แต่ร้านต้องจ่ายค่าคอมให้กับแอป แน่นอนครับ มันเป็นเรื่องของค่าการตลาด การทำตลาด การทำโปรโมชั่นโฆษณาของเขาเข้าใจได้ แอปก็เก็บค่าคอมมิชชั่นจากร้านค้า พอไรเดอร์ได้ออเดอร์ได้งาน โดนคอมมิชชั่นซ้ำลงไปอีก บอกโอ้โห มันกินทั้งสองฝั่งเลยว่ะ กินทั้งฝั่งร้านค้า กินทั้งฝั่งไรเดอร์ เยี่ยม ทำยังไงดี ผมอยากให้หน่วยงานอะไรหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ อันนี้บ่นให้นะ เป็นการแสดงความคิดเห็นส่วนตัวนะ คิดเห็นส่วนตัวเลย มันน่าจะมีหน่วยงานที่เข้ามาควบคุมกำกับดูแลเรื่องของการเก็บค่าคอมมิชชั่นแบบนี้หน่อยได้ไหม มันซ้ำซ้อนหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้ แต่ลองนึกดูนะ เก็บทั้งต้นทางก็คือร้านค้า เก็บทั้งปลายทางก็คือไรเดอร์ที่มารับของไปส่งให้กับลูกค้าอย่างพวกเรา โอ้โห มันกินสองเด้งเลยอะ รวยใจ ไม่ได้อิจฉาที่เจ้าของแอปรวยนะครับ แต่ผมกำลังมองว่ากำลังบอกว่า ผมว่าท่านลดค่าคอมลงมาหน่อย เพราะคุณได้ทั้งสองฝั่งเลย มันน่าจะเกิดประโยชน์กับคนส่วนใหญ่มากกว่า แน่นอนแอปต้องได้กำไร ผมเข้าใจ แต่บางทีการเก็บซ้ำเก็บซ้อน เก็บยิบเก็บย่อย เก็บทั้งสองฝั่งทั้งร้านค้าทั้งไรเดอร์ ผมว่าแหมนะ ก็ไม่รู้บ่นไป ก็ไม่รู้ว่าจะมีทางวิธีไหนแก้ไขอะไรยังไงได้บ้าง อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน ก็ได้แต่บ่นก็หวังว่า ถ้าเราบ่นกันบ่อยๆ บ่นให้เขาได้ยิน บ่นไปถึงคนข้างบน บนออฟฟิศอะ เขาอาจจะได้ย้อนกลับมาคิดว่าเออเฮ้ยมัน เอ๊ะอย่างนี้เขาเรียกว่าเอาเปรียบผู้บริโภคหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเป็นการยกตัวอย่างนะแล้วก็เป็นการแสดงความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆเลย ผมก็เลยอยากมองว่าเฮ้ยแหมแหมแหมมันน่านัดกันจังเลยเว้ย <laughs> นัดหยุดแม่งเลยไปรับแม่ง สักวันหนึ่งครึ่งวันก็ได้อะ ดูสิแอปเขาจะมี มาตรการอะไร หรือมีข้อเสนอแนะอะไรที่ดีๆให้กับร้านค้าให้กับไรเดอร์ หรือเปล่า ก็ประมาณนี้เพื่อนๆคิดเห็นว่าไงเรื่องแบบนี้ ช่วยแสดงความคิดเห็นหน่อย ก็ฝากไว้ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกับช่องเดี๋ยวป๋าพาไปคลิปหน้า เดี๋ยวไปรู้ไปเห็นไปเจอไปกินไปชิมไปเที่ยวที่ไหนมา ถ้าเห็นว่าดีเลยอะไรว่าแบบ <laughs> คนเดินผ่านข้างหลังตกใจนึกว่าแม่ยานาง <laughs> ถ้าเห็นว่าดีมีประโยชน์เดี๋ยวผมเก็บกำไรไปครับ แม่เสียงอุ้ยเลยฝากดูโฆษณาด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับช่วยแชร์หน่อย แชร์ความคิดเห็นลงมาใต้คอมเมนต์หน่อย อยากรู้ เนาะ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อยากไปที่ไหนก็บอกมาเดี๋ยวป๋าพาไป